สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนแซ่บๆสู่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก็เฮาก็สิมาเตรียมเครื่องเทศนะครับผม เฮาก็สิใส่ตีนไก่ลูกชิ้นปลานำมื้อนี้ก็สิใส่กะปูนำไปเห็นกะปูอยู่ตลาด ก็เลยอยากก็เลยซื้อมาถุงละห้าสิบบาท เอ้า ก่อนอื่นก็มาเตรียมเครื่องเทศมันซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อหั่นตะไคร้ใส่จักสองหัวเตรียมพริกแห้งหอมแดงหัวละ เครื่องเทศมันนั่นละ เตรียมเครื่องเทศแล้วแล้วก็สิมาตั้งหม้อฮ้อนๆแล้วอันหัวกระชายลงไปต้ม แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งพริกสดหมดละ แล้วก็ตีนไก่ต้มไว้สิโดนเติบ นี่มื้อนี่มีลูกมือพร้อมเด้อพี่น้องเด้อลูกมือเตรียมผักให้มื้อนี่เพิ่นมาซอยผักให้ นี่ จากนั้นต้มสิโดนเติบแล้วเราก็สิมาเท้าออกนะครับผม เท้าออกไว้ นี่ ประมาณนี้ตักออกจนเบิดพู้นล่ะพี่น้อง ตักออกไว้ นี่เฮาสิเฮาสิเลือกเอาแต่เครื่องเทศที่เฮาต้มไว้นะครับผมเพราะว่าเฮาสิเอาลงไปตำนี่ถ้าออกเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาแต่เลือกเอาตีนไก่ลงไปต้มคือเก่านั่นละนี่เอาแต่ตีนไก่ลงไป ตีนไก่นี่สิต้มต่อ ต้มจนเปื่อยพู้นล่ะพี่น้อง นี่ประมาณนี้ ปิดฝาต้มไว้สิไปเปื่อยจักหน่อย จากนั้นเราก็สิมาหั่นกระชายนะครับผมหั่นเป็นชิ้นน้อยๆเป็นตอนน้อยๆเพราะซอยอันซอยซอยอันเป็นตอนน้อยๆมันจังสิตำแหลกไว้หั่นนะอ่าบาดที่นี่เราซอยเรียบร้อยแล้วเราก็สิเอาลงไปตำสั่นตัวเอาลงใส่โคกนี่ลงไป เครื่องเทศก็สิมีหมักพริกแห้งพริกสด หอมแดงกระชายนะครับผมตะไคร้หมู่หั่นละบาดที่นี่ก็สิมาตำตำสิแตกๆจักหน่อยค่อนข้างไปทางละเอียดพุ่นละพี่น้องตำสิโดนเติบหั่นนะตำละเอียดประมาณนี้พี่น้อง จากนั้นเนาะก็สิมาเอาปลากระป๋องเด้อมื้อนี้มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาปลากระป๋อง ใส่ปลากระป๋องจักสองป๋องนะครับผมนี่เปิดฝาแล้วก็เทลงใส่ถ้วย จากนั้นก็ตักเนื้อปลาใส่โคกนี่ส่วนน้ำมันก็สิเอาลงไปใส่ต้มไว้นี่ใส่หม้อต้มไว้ จากนั้นเราก็มายั่วยั่วโคกเล็กโคกเล็กให้เข้ากันกับเครื่องเทศที่เราตำไว้ว่างหั้นนี่ละ ปลากระป๋องมันตำมันบ่อันตำง่ายดอกมันแหลกไวอยู่ นี่บดบดข้าวเดียวเท่านั้นละนี่ประมาณนี้ จากนั้นเราก็เอาลงใส่หม้อนะครับผมขวดลงใส่หม้อ นี่เอาลงไป เอาลงใส่หม้อลงไปแล้วก็แกลกก็แกลกให้เข้ากันจักหน่อย บาดที่นี่เฮาก็สิเอาน้ำมาล้างครกจักหน่อย คอกแลกคอกแลกจักหน่อย ล้างครกออกจักหน่อยแล้วก็เทลงหม้อคือเก่าอันนี้ ประมาณนี้ จากนั้นเฮาก็สิเอาหยังเกาะลูกชิ้นปลาน่ะนะเอาลูกชิ้นปลาลงไปนี่ประมาณนี้ อย่าใส่หลายใส่ ใส่อันประมาณจะเครื่องนึงนี่แหละคันใส่หลายมันสิเต็มหม้อนะ จากนั้นเอากระปูลงใส่น้ำนี่คืออยากที่เด็ดมันอยู่หม่องนี้ คืออยากกระปู ใส่กระปูลงไป แล้วก็เอาผักต้นหอมเฮานั่นละที่ซอยไว้เอาลงไป เด็ดผักอีตูใส่พร้อมจักงาหนึ่ง ใส่สีหอมๆจักหน้อยนี่ละนี่เด็ดลงไป คอกแลกคอกแลกให้เข้ากัน คอกแลกคอกแลกให้เข้ากันจนผักยุบจนกระปูสุกพุ่นล่ะพี่น้อง สุกกะว่าสุกดีแล้วเฮาก็สิมา เปิดฝาหม้อเบิ่งแล้วก็คนคนคอกแลกคอกแลกแล้วก็สิซีมเบิ่งขาดเหลืออีหยังจั่งเติม ซีมเบิ่งแล้วสิบ่นัวใส่ผงชูรสจักหน่อยหนึ่ง คอกแลกคอกแลกให้เข้ากัน นี่ คอกแลกคอกแลกเข้ากันดีแล้ว เหยาะน้ำปลาลงจักหน่อยอย่าใส่หลายมันสิเค็ม ยั่วยั่วให้เข้ากันดีๆบาดที่นี่ก็สิซีมเบิ่งอีกเทื่อนึง เอ้าบาดที่นี่สุดยอดแล้วเพิ่นว่าได้การแล้วมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันมาเบิ่งพี่น้องว่าเบิ่งไกลๆสัดๆบุ้ยกระปูเหลืองอ้อยห้อย